การสูญเสียเวลานอนหลับเพียงหนึ่งชั่วโมงก็มากเกินพอที่จะมีผลต่อการตัดสินใจที่จะให้การช่วยเหลือผู้อื่น มาดูกันครับว่านอนน้อยอาจส่งผลเสียได้มากกว่าที่คิด งานวิจัยนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร PLOS Biology โดย แมทธิว วอลเกอร์ หัวหน้าทีมศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์การนอนหลับแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เบิร์กลีย์ และเบนไซมอน นักวิทยาศาสตร์ด้านจิตวิทยาดุษฎีบัณฑิตจากศูนย์วิทยาศาสตร์การนอนหลับของมนุษย์ได้กล่าวไว้ว่า รู้หรือไม่การนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท พักผ่อนน้อยสามารถนำไปสู่พฤติกรรมเห็นแก่ตัวได้ แย่แน่ถ้ายังไม่แก้ ยิ่งนอนน้อยยิ่งเป็นคนเห็นแก่ตัว การนอนน้อยส่งผลให้เราเกิดความเห็นอกเห็นใจลดน้อยลง และในทางกลับกันการนอนน้อยส่งผลให้เรามีความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้น มีแนวโน้มที่จะตอบโต้ทางอารมณ์ฉับพลัน ขาดการใช้เหตุและผล เพราะอะไรเรามีคำตอบ เพราะว่าสมองส่วนอะมิกดาลาที่คอยควบคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆทำงานอย่างรวดเร็วเกินไป เกิดความแปรปรวนส่งผลให้ขาดความยั้งคิดมองโลกในแง่ร้ายสูงขึ้นนั่นเอง การนอนน้อยอาจเป็น อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพทางอารมณ์ของคุณได้ การนอนหลับ แสดงผลให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเกี่ยวข้องโดยตรงต่ออารมณ์และการทำงานของการรับรู้ ดังนั้นจึงส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นด้วย การทำงานของสมองจากผู้ทดลอง ยี่สิบสี่ คนหลังหลับไป แปด ชั่วโมง และหลังนอนไม่หลับทั้งคืน พบว่าโครงข่ายประสาทเทียมซึ่งเป็นส่วนต่างๆของสมองที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีจิตใจมีความกระตือรือร้นน้อยลงหลังจากการอดนอน สอง การนอนน้อย นอนไม่พอทำให้เราเต็มไปด้วยความคิดลบ ส่งผลให้มีแนวโน้มเกิดอารมณ์เหล่านี้ได้ ได้ การย้ำคิดย้ำทำในแง่ลบเมื่อจิตใจเราติดชะงักอยู่ในสถานที่ลบๆภายในใจ จะเกิดการวนเวียนอยู่ในพื้นที่ นี้ จนวนลูปควบคุมไม่ได้ และส่งผลต่อความรู้สึกและการกระทำเราไปด้วย ซึ่งสามารถพัฒนาไปเป็นโรควิตกกังวลได้เช่นกัน เมื่อความคิดลบเปลี่ยนไปเป็นวงจรที่หาทางออกไม่ได้ ความวิตกกังวลล่วงหน้า โดยเฉพาะคนที่มีความวิตกกังวลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว การนอนน้อย หรือการ หรือขาดการนอนมากๆ จะส่งผลให้เรานั้นพัฒนาไปเป็นโรควิตกกังวลเรื้อรังได้เช่นกัน การนอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่สนิทเป็นภาวะหรืออาการที่เกิดขึ้นร่วมกับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันที่ส่งผลให้เกิดความผิดปกติของร่างกายและจิตใจ ทำให้นอนหลับไม่เพียงพอตื่นขึ้นมาแล้วไม่สดชื่น หากนอนไม่หลับมากกว่าหนึ่งสัปดาห์อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานและความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วย เช่น คุณอาจจะไม่มีสติมากพอจนเดินไปเหยียบเท้าใคร จนเกิดการทะเลาะวิวาทก็เป็นได้ ยกตัวอย่างนะครับ ผลกระทบจากการนอนน้อยหรืออดนอน นอกจากจะส่งผลโดยตรงทางสุขภาพร่างกายแล้ว ยังส่งผลทำให้คุณมีปฏิกิริยาทางอารมณ์มากขึ้น ที่อาจส่งผลเสียต่อตัวเองและคนรอบข้าง หรืออาจร้ายแรงส่งผลกระทบ ต่อการทำงานในองค์กรหรืออาจจะมากกว่านั้น ใครเป็นอยู่มาแชร์ข้อมูลมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ แล้วดูท่านจะแก้ไขอย่างไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และจะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการนอนมาเล่าสู่กันฟังใหม่ ขอบคุณครับ